มินาซาคามิจิวะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เบย่าจะมารีวิว shader อันที่เบย่าเพิ่งลงไปตะกี้นี้เองนะ ซึ่งเบย่าไม่แน่ใจนะว่าทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่เบย่ารู้ว่ามันอาจจะมันอาจจะเป็นอย่างที่เบย่าไม่ได้คิดไว้ด้วยนะคะ อันนี้เราก็ได้ อันนี้ก็แบบน่าจะฝนจะเราจะตกนะคะ ก็แบบ หมายถึงว่าในนี้นะคะเพราะโอ้ยเขียวชอุ่มเลย ก็คือเราใส่ลิปซับแผ่น ซ้อนกันอะทุกคนตลกไหม คือใส่ซ้อนกันอะทุกคนดูไหม ใบไม้ก็กับคือแบบผิวไหวผิวไหวกว่าตอนนั้นอีกนะ เฮ้ยอยากรู้น้ำอะแต่ว่ามาดูกันว่า มันจะมีน้ำให้เราเห็นไหมนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราขอปิ้นก่อนนะ ไม่รู้นะคะแต่ว่า <coughs> สิ่งที่เพิ่มเติมมานะคะ คือเงาเนี่ยของดานีจะมีแบบท่าเดินบินด้วยนะคะ ก็จะเห็นนะคะ เห็นอย่างชัดเจนตรง ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เห็นอยู่นะ ก็คือมันเป็นเพิ่มเติมหนึ่งนะคะ ตอนแรกมันจะไม่มีแบบนี้หรอกนะ แต่พอนานๆมันเรียกว่ามันก็ดีแล้วนะ เฮ้ยทุกคนใต้น้ำเนี่ย เนี่ย อันนี้แหละคือเป้าหมายของเราลงน้ำไป เห็นไหมสีแบบ สีบอกเลยนะคะ สมจริงไปไหนครับเนี่ย บอกเลยนะคะ เกมของเราจะน่าเล่นขึ้นเมื่อเราใส่ shader ใส่ shader หรือใส่ texture เข้าไป เกมของไปเกม Minecraft ก็จะไม่ใช่เกมเฉยๆสำหรับเด็กเล่นแล้วแหละ มันจะเป็นเกมแบบ แฟนตาซีเสียแล้วล่ะ อาจจะพูดไม่ถูกนะคะ แต่ก็ มันก็แบบดูดีไปอีกอย่างนะคะ ดูดีกว่าตอนที่มันไม่มี shader นะคะ อันนี้ก็คือบอกเลยนะคะ ใครที่แบบปัญญาเนี่ยมีกำลังใจที่จะสร้างบ้านมากขึ้นนะคะ เมื่อมี shader ตัวนี้เท่านั้นค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ย ดูแลมันลื่นหูลื่นตาสำหรับเราไงคะ และมันดูทำให้ สำหรับผู้หญิงเท่านั้น อันนี้ไม่ใช่สำหรับผู้หญิงเท่านั้นนะสำหรับผู้ชายที่อยาก ได้ความสวยงามด้วยนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เราก็จะไม่ใช่มารีวิวเท่านั้นนะ เราจะพาไปลงเหมืองแบบว่าเหมืองแบบว่าไม่ได้ใช้แบบเอาชีวิตรอดนะ แต่เรียกว่าเหมืองที่เรียกว่าเหมืองเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอทอดก่อนนะคะทุกคน อาจจะเห็นว่ามันแบบทำไมหน้าตาเหมือนคอมล่ะ ไม่รู้หรอกค่ะ แต่วันนี้ ในวันนี้เราจะพาไปลงเหมืองและพาไปดูแสงไฟ ที่สุดสวยที่สุด ยังไม่กลัวแล้วนะคะการลงเหมืองพี่ย่าแบบ ปกติเป็นย่าจะกลัวการลงเหมืองมากเป็นพิเศษนะคะ แต่เพื่อทุกคนเพื่อไม่ให้น่าเบื่อเกินไปนะคะ เจ็บคออยู่อ่ะ <coughs> เจ็บคอนะคะ ก็อาจจะมีเสียงไอแทรกมานิดหน่อยนะคะ แต่จะบอกอีกอย่างนะคะ ข้อดีของการลง shader ของ เอ้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไรฟ้าฟ้า โอ้ มันไม่ดาวน์โหลดนั่นเอง มันก็เป็นอย่างนี้แหละอะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ แต่คือแบบว่าเราเกิดมาใน biome taiga ที่มีหิมะเลยนะคะเนี่ย ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยนะคะทุกคน แต่จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อดีของการลง shader เนี่ย คือทำให้มันเกมมันดูน่าเล่นขึ้นมากขึ้น และแถมทำให้เกมตัวเกมของเราเนี่ยดูไม่น่าเบื่อด้วยนะ แต่อาจจะน่าเบื่อเพราะว่า texture มันเดิมๆไงคะทุกคน แต่ถ้าเราลง mod หรือลง mod คิมิสุหรือ mod อนิเมะอะไรต่างๆ หรือว่า mod เฟอร์นิเจอร์นู่นนี่นั่นอีกนะคะ เดาเลยนะคะ คนที่เป็นตัวยงเนี่ยต้องชอบแน่เลย ชอบมากๆแน่ๆค่ะ เพราะว่า มันยากถึงขั้นเอามารีวิวขนาดนี้ ใครว่ามันจะไม่น่าสนล่ะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไป ดูแต่ละอย่างที่มันดูดีเข้าไปนะคะ แล้วยังจะบอกว่าอันไหนชื่นชอบบ้างไม่ชื่นชอบบ้างนะคะ อันที่ชื่นชอบคือเงาของตัวเรานี่แหละค่ะ เห็นใช่ไหมคะว่าเงาของตัวเราเนี่ย มันจะไปทุกที่เลยค่ะ ก็คือเหมือนชีวิตจริงนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวก็ตอนแรกๆไปย่าก็ยังเป็นเด็กที่สงขี้สงสัยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สวยที่สุดสำหรับย่าที่ชื่นชอบนะคะ ก็คือไฟนะคะ คบเพลิงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และแถมมันดูสว่างเหมือนชีวิตจริงด้วยนะคะ และเดี๋ยวพาไปดูใบไม้ด้วยค่ะ ใครที่ชอบใบไม้ที่พลิ้วไหวเปิดเป็นหญ้าบ้างนะคะ ก็จะขอแนะนำ shader แต่แนะนำเลยนะคะ ใครที่แบบใส่ shader ได้แบบรัวๆเหมือนเบญญ่านะคะ บอกเลย ต้องบอกว่า โอ้โห โคตรเทพอะครับ อ่าฮะ ก็คือเราเนี่ยเบญญ่าไม่รู้หรอกนะว่าเบญญ่าไปทำอีท่าไหนให้มันได้นะ แต่ทุกคนก็ลองไปทำตามดูนะคะ ก็แบบมันก็ได้สวยทั้งได้สวยทั้งได้เงานะคะ ก็อาจจะอันนี้มันลื่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องเครื่องของเราเนี่ยแรงอยู่นะคะ เราลง shader สเปคเพคสเปคไม่สูงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแต่มันก็สวยให้หย่อนใจเรานะคะ แต่บอกเลยเบญญ่าก็ชอบน้ำนะคะ แต่น้ำเนี่ย เบญญ่าว่าน้ำข้างใต้เนี่ยค่ะ มันไม่ดูสมจริงมากเลยนะคะ แถมสาหร่ายของเรา แถมมันยังไม่สะท้อนแสงแล้วก็ไม่ แถมก้อนเมฆก็ไม่ดีไม่มีด้วยนะคะ เบญญ่าอยากให้เพิ่มจุดนี้ด้วย เพราะมันจะได้สมจริงมากกว่านี้ และจะได้มีคนให้ห้าดาวมากขึ้น เบญญ่าจะบอกว่าทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ ยกเว้นไม่มีก้อนเมฆนะสินะ มันจะสมจริงยังไงนะ เพราะชีวิตจริงของเราก็มีก้อนเมฆกันอยู่แล้ว แต่ทำไมถึงในเกมนี้ถึงไม่มีก้อนเมฆนะ จริงๆแล้วก็มีนะคะ แต่ว่าเขาแค่ไม่เพิ่มลงมาเฉยๆ หรือว่ามันยากเกินไป อะเอ๊ะ ทุกคนเห็นเงาใช่ไหมคะ เงาอยู่ข้างล่าง เหมือนกับหลุมเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคน แต่บอกเลยนะคะ นี่ไม่ใช่หลุมของของอะไรทั้งนั้นค่ะ นี่คือตัวเรานั่นเอง ที่เป็นเงาค่อนข้างทะลุไปที่ไหนก็ได้ค่ะ เราว่าเกิดที่ Biome Forest แล้วเหรอทุกคน ทุกคนนะคะ เราเล่นในเวอร์ชัน beta หนึ่งจุดสิบแปดจุดยี่สิบจุดยี่สิบเก้า นะคะ แต่มันยากไม่หาวิธีไม่หาวิธีโหลด หนึ่งจุดสิบเก้า ไม่ได้ ก็ช่างเถอะนะ ไม่เป็นไรหรอก ต่อให้เป็นย่าเป็นย่าไม่ต้องการให้ใครสอนแล้วค่ะ เพราะว่ามีคนเขามาสอนขนาดนี้ ใครว่ามันจะยากขนาดนี้ล่ะคะ เบญญ่าก็จะทำคลิปสอนไปแล้วนะคะ ทำคลิปสอนลง shader ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนไปดูกันได้แล้วนะคะ ตอนนี้เลย ตอนนี้ก็เราก็จะขอมาทำการทำการจบคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าเบญญ่าแค่มาบอกประโยชน์ของการที่เราได้ลง shader ไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ตัวเกมน่าเล่นมากขึ้นก็คือ สีสันอันงดงามที่มีแต่เงานะคะ แต่จะบอกว่าใคร แต่จะบอกว่าทำไมก้อนเมฆไม่มีนะ หรือว่านี่มันเป็นแค่เกมที่มันกะละกาวๆกันนะ ไม่ได้ไม่ได้อย่าว่าเกมนี้ไม่นั้นเกมนี้จะไม่ได้พัฒนาแน่ๆแต่น่าเสียดาย อุ้ยน้องแก่น่ารักจังเลยอ่ะ เอาไปเลี้ยงได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่เวลามาแล้ว นี่น้องแกะแกมาบังอาจกินหญ้าของฉันได้ยังไงฉันกำลังทำให้ถ่ายรูปอยู่เนี่ย โอ้ยเสียอารมณ์หมดเลย อันนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่จะบอกว่าสิ่งที่ทำให้ตัวเกมเนี่ยดูน่าเล่นมากขึ้น แล้วก็กับสิ่งที่เบญญ่าอยากให้เพิ่มมากับไม่เพิ่มนะคะ ใครที่อยากให้เพิ่มอะไรก็ไปบอกคอมเมนต์ให้กับ shader Resource Pack shader คนที่เขาเจ้าของ shader นั้น บอกด้วยนะคะว่าอยากให้เพิ่มอะไร อยากให้มันดูดียังไง บอกพวกเขาไปเลยค่ะ แต่ถ้าเขาเป็นคนอังกฤษเราก็คงทำไม่ได้หรอกนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาอะไรนะคะ ตอนนี้เราจะต้องลาจากไปกันแล้วนะคะ เพราะเบญญ่าก็ยังจะต้องมีธุระอีกนะคะ อ่า ถ้าอยากให้มาเอาชีวิตรอดบอกด้วยนะคะ ไอ้พิมพ์ว่าเอาชีวิตรอด อี พี หนึ่งค่ะ หรือไม่ก็เอาชีวิตรอดปกตินั่นแหละ ก็จะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าเบญญ่าแบบเบญญ่ายังไม่ค่อยเก่งในการเอาชีวิตรอดนะคะ ทุกคน มีอะไรอยากจะแนะนำในการเอาชีวิตรอดก็บอกมาได้เลยนะคะ อะไรเนี่ย ดูยางตาไปหมดเลย นี่ทุกคนดูสิ พอหันมาทางนี้ แสงแยงตา พอหันไปทางนู้นดูมืดครึ้ม เหมือนอยู่ฝั่งคนละขั้วเลย อุ้ยมันดูดีนะคะ ทุกคนดูดิ ดูดีมากเลยใช่เล่นเลยทุกคน คือพระอาทิตย์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง พระจันทร์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันดูโคตรเท่ไปเลยอ่ะทุกคน หรือว่าเป็นเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังตกนะ แต่อันนี้แอนิเมชันพระอาทิตย์ตกมันดูดีมากๆเลยค่ะ นั้นเบญญ่าขอลาจากไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์และกดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งและกดถูกใจให้เบญญ่าด้วยนะคะ ใครที่อยากให้ทำคอนเทนต์อะไร หรืออยากให้ทำ challenge อะไร ก็บอกมาได้นะคะ เบญญ่ายินดีพร้อมฟังค่ะ ตอนนี้เบญญ่าว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนต้องไกลกันแล้วนะคะ เบญญ่าก็ต้องมีที่ต้องไปอีกค่ะ งั้นขอไปก่อนเลยนะคะ บ๊ายบายนะคะ ทุกคน อย่าลืมใครที่เป็น เอฟ ซี ตัวยงมาเล่นเกม Roblox กับเบญญ่าก็ได้นะคะ วันวันเบญญ่าอาจจะไม่ว่างนะคะ เบญญ่าอาจจะมาติดเกมในค่ะก็เป็นได้ ทุกคนก็ช่วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ ขอย้ำเตือนอีกครั้งนึงนะคะ อ่า ถ้าชอบ ถ้าชอบทุกคนก็อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าอยากทำให้อยากให้ทำ challenge อะไร ก็บอกมาได้เลยนะคะทุกคน ตอนเนี้ยมันเกินเกินเวลาควรจะถ่ายแล้วด้วย อ่า นั้นเบญญ่าขอไปก่อนเลยกัน เดี๋ยวเขาน่าจะพามาเอาชีวิตรอดกันนะคะ ใน ใน map อีก map หนึ่งก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราจะลอง ใครที่อยากให้เบญญ่าลอง ลองใส่ shader ใน map อีก map อื่นให้พิมพ์มานะคะ เพราะเบญญ่าอยากจะลองมานานละ แต่เบญญ่าว่าให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเองดีกว่าค่ะ แต่ตอนนี้ถึงเวลาต้องไปแล้วค่ะ จริงๆนะคะ อันนี้ถึงเวลาแล้ว ไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆนะคะทุกคน ใครที่เป็นอะไรก็ ใครที่อยากให้ทำอะไรอีกก็บอกด้วยนะคะเบญญ่าจะได้ทำ ทำตามทุก ทำตามตามใจนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ เพราะเบญญ่าอยู่กับแม่ โอเค เบญญ่าก็ไม่ใช่เวลามีเวลาถ่ายแบบนี้นะคะ ถ้าตอนอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละ อืม ถ่ายได้นะคะ ตอนนี้มันเกินเวลาไปแล้วแหละ เอาจริงๆ เบญญ่าว่าไปละ บาย จบค่ะ